สวัสดีครับผมช่อง LOSO TV นะครับช่องใหม่ของผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรือกันนะครับเรือวิธีตอกหมัน ปิดกาวทาสีด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับผมนี่เรือเหล็กนะครับเนี่ยทาสียังไม่เสร็จนะครับ เนี่ยเรามาตอกดาดฟ้านะครับ
เอามาตอก
ดาดฟ้านี่ก็เป็นไม้ครับไอ้นี่ก็แนว ครับผมนี่เชือก
แนวเบลอเลยครับ
นี่ครับเราตอก นี่แนวนี่นะครับนี่คือแนวครับน้ำเข้าเราก็ต้องตอกใหม่หมดเลยนะครับ นี่เรือเหล็กนะครับผม
พูดเลยหมอเลยก็
เดี๋ยววิธีตอกมันเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับผมช่างปิดกาวนะครับผมนี่กาว นี่ช่างปิดกาวเขาเรียกช่างหมันนะครับนี่ช่างมืออาชีพจากระนองนะครับผม
อยู่ที่ผมอยู่ที่20 ปีแล้วครับ
ครับนี่20 ปีแล้วครับเนี่ย มาจากมะลิใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่ใช่ใช่
ใช่มาจากมะลิ คนต่างด้าวนะครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
คนต่างชาติ
คนต่างชาตินะครับผม เนี่ยเขาจะทำกาวครับ
พูดไทย พูดไทยได้นิดๆหน่อยๆครับ
เนี่ยเขาทำกาวนะครับนี่เขาจะปิดแนวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาทำงานอยู่นะครับผม นี่ต้องปิดหมดเลยนะครับที่ขาวๆนี่เขาปิดกาวเสร็จแล้วนะครับ ที่สีดำเนี่ยเขายังไม่ได้ปิดนะครับแนวนะครับผมแต่ว่าตอกเสร็จแล้วเดี๋ยววิธีตอกอะไรนี่
นี่ครับบ้างหัวนี่ครับบ้าง
เดี๋ยวผมไม่ให้ดูใหม่นะครับผม นี่นะครับช่างทำกาวนะครับผม ช่างมืออาชีพนะครับผมทำมา20 ปีแล้วครับ เมียนี่เลิกไปหลายคนแล้วครับผม ตังค์ไม่เหลือครับ นี่ครับช่าง
ต่างเขาทำอะไรครับที่เรือครับ
ตังค์นี่เมียเก็บหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ใหม่นะครับผม นี่เรือนะครับเรือที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาเตรียมตัวจะออกทะเลนะครับผม
เรือ
เรือพม่าเรือไปมะลินะครับผม นี่เรือที่เราทำเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ นี่น้ำคลองระนองนะครับผม กดไลค์ช่องกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม บรรยากาศวันนี้ร้อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำงานตรง ที่เรือเหล็กนะครับโอ้โหร้อนมากเลยครับชีวิตลำบาก นี่ครับช่างหมันนะครับ เตรียมตัวจะทำงานแล้วครับผม ตอนนี้นะครับเขาทำกาวเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเขาจะปิดแนวนะครับผม นี่วิธีปิดแนวก็ใช้ขวดนี่แหละครับลากไปนะครับผม
อันนี้ก็มีการผสมกาว
ครับ อันนี้คือเขาจับเหล็กนี่คือเหล็กป้ายนะครับ อันนี้ก็คือขวด โค้กอะไรพวกนี้ครับมาตัดแล้วก็ ป้ายแนวนะครับใช้วิธีง่ายๆ เสียงรบกวนเสียงดังหน่อยนะครับเรือเข้าออกนอกเยอะครับไปทะเลไปจับปลานะครับ เราทำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาต้องปิดให้หมดนะครับผมเนี่ยช่างกาว ฝั่งนู้นก็ช่างตอกหมันนะครับผม กดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ LOSO TV นะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรใหม่ๆให้ดูนะครับผมวิธีตอกหมันวิธีเรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับเขาปิดกาวเขาต้องปิดให้เสร็จนะครับพอปิดเสร็จแล้วกาวนี่แข็งนะครับ ก็มีสีมาทานะครับจะได้สวยงาม ทน นะครับผม นี่นะครับช่างมืออาชีพนะครับ ทำมาแล้ว20 กว่าปีนะครับผม ตอนนี้นะครับเราป้ายข้างนึงเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับเราป้าย พอเสร็จแล้วเนี่ย พอมัน น่าจะชั่วโมงหนึ่งอะมันจะแห้งแล้วก็น่าจะทาสีได้แล้วครับ ตอกเสร็จแล้วก็ป้ายกาวป้ายกาวเสร็จแล้วก็ทาสีได้แล้วนะครับ นี่พอ ปิดกาวเสร็จนะเตรียมตัว ทาสีนะครับ ช่องใหม่ของผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าสวัสดีนะครับ